สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ ผมเพิ่งสามามันก็หมื่นหมื่นค่ะพี่น้อง สวัสดีอ้ออย่างเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องครัวไทยนอร์เวย์จ้ามื้อนี้สิพามาเบิงอ่าเมนูที่ไปช้อปปิ้งรายอาทิตย์ของอาทิตย์นี้นะคะ ว่ามีอย่างแน่เนาะอาทิตย์นี้ใส่ใส่ใจไปหลายค่ะพี่น้อง <coughs> อาทิตย์นี้ซื้อของกินแพง ซื้อไปทั้งเบิดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองโครนพี่น้องถือว่าแพงนะคะ ได้มาแค่สองถุงค่ะ สองถุงประมาณเนี่ยแหละ แต่มันแพงเพราะอย่างบลู <laughs> เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งว่ามีอย่างแน่นะคะ อันนี้โอ้ย อันนี้เป็นหมู พี่น้องหมูที่ว่าเขาเอิ้นว่าคอตะแรดนั่นแหละค่ะ ที่ว่าเอามาเฮ็ดสเต็กนั่นแหละเนี่ยแพ็คหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าบาท สามีเขาเบิ่งราคาผิดหรือจังไดดูหยิบมาพอหยิบมาแล้วราคามันขึ้นร้อยร้อยกว่าบาทนะนะ <laughs> สามีข่อยก็ได้ปวงค่ะ เป็นหมูเนี่ยรมควันสักหน่อยพี่น้องเอามาไว้ถ้าเฮ็ดสเต็กกิน ค่ะ แล้วก็ ถุงเท้านี่ ครั้งที่แล้วที่ว่าเครียดให้ผัว <laughs> ที่ผัวไปซื้อถุงเท้ามาซื้อแต่ของของเจ้าของอะนะสองแพ็คมันลดราคาเหลือเก้าสิบเก้าโครนแม่นบ่อันนี้ไปเอาไปเอามาอีก มันลดราคาก็เลยไปซื้อมาไว้สามีก็ซื้อของสามีมาอีก สองสองสองคู่แล้วก็ไปได้ของของหนูมาอีกสองคู่ค่ะ สองแพ็คเก้าเก้าสิบเก้าโครนสองแพ็ค ไปได้มาคนละแพ็คไอ้ได้มาคนละสองแพ็คเนาะ No fish แล้วก็ไส้กรอกอันนี้จะซื้อมาไว้ซื้อมาติดอ่า ตู้เย็นเอาไว้เวลาถ้า เวฟเวฟกินคนละอันสองอันก่อนก่อนนอนเพื่อหิวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขนมปังค่ะ อาหารเช้าสามีเป็นขนมปังแบบนี้ ถ้าเป็นคนไทยเขาก็กินข้าวนะพี่น้องแต่ฝรั่งก็กินขนมปัง แล้วก็อันนี้เบียร์บ่โซดอกเด้อค่ะ เบียร์แพ็คหนึ่ง ขาดบ่ได้แล้วก็อีกถุงหนึ่ง โอ้ย หนัก อันนี้สตรอเบอรี่นี่กินกินไปแล้วในรถ ปกติอะกล่องขนาดนี้บ่บ่ค่อยซื้อกินดอกค่ะ เพราะว่ากล่องขนาดนี้มันมันก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าหรือสามสิบเก้าโครนแต่ว่านี่ไปได้มายี่ยี่สิบสี่โครน ก็เลยไปซื้อมาแพ็คหนึ่ง กล่องหนึ่งเนี่ยบ่แม่นว่าเต็มกล่องเดะมันจะวางเรียงกันแบบนี้แหละพี่น้องเรียงกันเต็มนี่แหละ แค่นี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละแล้วสิมาซิมให้เบิ่งแล้วรสชาติมันก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง ค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดคลิป เดี๋ยวปิดคลิปพี่น้อง สามีก็ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่ คนสิถ่ายวิดีโอก็ได้ ปานนั้นก็ว่าบ่อยากเข้ากล้องเด้พอเปิดกล้องยามใดย่างมากวนตลอดไอ้นี่ เห็นว่าสตรอเบอรี่ค่ะ หน่วยรอบนี้หน่วยน้อย ถึงว่ามันมันลดราคาเหลือยี่สิบสี่โครนกล่องหนึ่งอะ ค่ะ มันก็บ่หวานดอกค่ะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่ส่วนมากจะไปในทางเปรี้ยวมากกว่า ส้ม เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็จะมีปลา เป็นเนื้อปลา อันนี้ซื้อ กลับหัวกลับหางบ่เนาะพี่น้อง กลับหัวกลับหางบ่ใส่ แต่มาสองแพ็คค่ะ จะมาเฮ็ดมื้อนี้ข้าวแลงสิเฮ็ดซุปกินพี่น้องค่ะ Fiskesuppe แล้วข้อยก็ไปได้อันนี้มากุ้งพี่น้องกุ้งสด เอามาไว้กินกับส้มตำกุ้งสดนะ อันนี้สี่สิบเก้าโครนเนี่ยถุงหนึ่ง อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นี่ มันบ่มีแบบชั่งกิโลขาย ถ้าเป็นแบบว่าชั่งกิโลขาย มันจะเป็นกุ้งต้มสำเร็จมาแล้ว ก็คือมันจะวางให้เราตักเอาว่าเราอยากได้ อยากได้หลายอยากได้น้อยจั่งซี้นะกิโลละร้อยร้อยเท่าใดวะจำบ่ได้แล้วอยู่นี่ แต่ว่าคันคันเข้าไปในเมืองยิ่งในเมืองใหญ่อีกสักหน่อยหนึ่งมันจะมีกุ้งสดชั่งกิโลขาย แบบว่าให้เราตักเอาแบบนั้นน่ะมันจะถูก แต่ว่าอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้บ่มีค่ะ ก็เลยเอาเป็นแบบนี้มาค่ะ ก็อิหยังแหน่ได้ปูอัดมาอีกคือเก่าพี่น้อง ปูอัด อืม <laughs> ให้เบิ่งของยังบ่ทันเบิดได้หิวอีกแล้วพี่น้องค่ะ คนมันสิอ้วนเนาะวิถีคนอ้วนแบบนี้นะคะ แบบไอติม ไอติมมันไอติมเด็กน้อยนะพี่น้องอ่ะแซ่บดีเด้ เฮ็ดมาจากนมแพะนมวัว ไอติมเนี่ย สามีแล่นไปซื้ออยู่นอกบ้านมันมี มันมีรถไอติมมาขาย นานๆที่จะมีรถไอติมเขาเขามาขายจ้ะ แซ่บเดี๋ยว ซื้อมามื้อแรกหนูกินไปคนเดียวในหาแท่ง <laughs> มันแซ่บเนาะ ซื้อมาสองกล่องกล่องละแปดแท่ง สิเบิดแล้วเนาะเบิดเบิดแล้วนะสุดท้ายแล้ว แซ่บเดียว มื้อนี้อากาศไคแหน่กว่าสองมื้อที่แล้วสองมื้อที่แล้วครึ้มฝนตกตลอด ตกตลอดอีหลีปนปนหิมะ ฝนหิมะ มื้อนี้ช่วงเช้ามีฝนปรอยๆ พอฝนหยุดก็แดด แดดแป๊บหนึ่ง แดดหายแล้วก็ครึ้มแล้วแต่บ่มีฝนแล้วตอนเนี้ย อากาศข้างนอกดีอยู่ค่ะบ่ค่อยหนาวปานใด เบิ่งสามีข้อยซื้อที่ เนี่ยเขาจะซื้อแบบเนี้ย อันนี้เป็นซุป ซุปปลาสำเร็จรูปเหมือน มันโจ๊กบ้านเราแหละพี่น้อง โจ๊กแบบโจ๊กผงไงเฮาให้เฮามาชงกับน้ำเอาเอง อันนี้ก็คือกัน อันนี้เป็นซุปปลา พอให้เราเฮ็ดใส่เติมน้ำเติมนมไปหน่อยหนึ่งตามอัตราส่วนที่เขาบอก แล้วก็คันมีเนื้อปลาก็ใส่ใส่เนื้อปลา มีเนื้อกุ้งก็ใส่เนื้อกุ้งก็ได้ แล้วก็ใส่ผักอย่างใส่ผักที่เรา ที่เราที่เราอยากใส่ ลงไปแล้วก็กินซุป ซุปพอดีซุป ซุปปลาที่บ้านเบิด ก็เลยซื้อมาเนี่ย ซุปปลา เพราะว่าของพวกนี้มัน มันเก็บไว้ได้ค่ะ แล้วก็อันเนี้ย อย่างวะเป็นสลัดแหละทากับขนมปัง แสงสะท้อน เห็นปะ สลัดไว้ทากับขนมปังกินขนมปัง อืม เบคอน เดี๋ยวมาสอง ไอติมนี่แซ่บๆพี่น้อง อืม บักนาว เมลอนไหนบ่แม่น เอ้ยหยังเหรอเมลอนบ่ บักนาวหน่วยใหญ่น่ะมั้ย ลืมชื่อ ถ้าแบบเนี้ยจะถูก จะถูกกว่าบักนาวหน่วยน้อยสีเขียว แบบเนี้ยจะถูกกว่า อืมกินเบิดก่อน เดี๋ยวให้สามีไปซื้ออีก นี่ต่อ หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ซื้อมาติดตู้เย็นไว้ ไว้เฮ็ด อ่า เฮ็ดใส่ไข่เจียวออมเล็ตให้สามีตอนเช้าแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดใส่กับซอสพวกบาวซอสพวกหยังพวกนี้ แล้วก็กระเทียมรอบรอบนี้ซื้อเป็นกระเทียมโทนมาพี่น้อง กระเทียมโทนอันนี้เป็นเนื้อ ไส้กรอกนั่นแหละคล้ายๆไส้กรอกนั่นแหละก็มาหั่นๆกินแบบนี้แล้วจะออกเค็มๆสักหน่อยอันนี้เป็นครีมเปรี้ยวค่ะครีมเปรี้ยวที่หนูเฮ็ดใส่อ่า มันบ่ทันได้แกะเฮ็ดใส่อ่าไข่ไข่เจียวออมเล็ตให้สามีนั่นแหละค่ะเนี่ยใส่ตัวนี้เด้อครีมเปรี้ยวมันจะออกเปรี้ยวๆคล้ายๆคล้ายๆโยเกิร์ตข้นน่ะพี่น้อง นี่ไปได้อันนี้มาพี่น้องค่ะ <laughs> น่าทารักแร้มันหอมดีพี่น้องสิบเก้าโครนมันหอมหอมแหม อืม หอมดีปกติบ่ค่อยได้ใช้ดอกค่ะแต่ก็ เห็นมันหอมดีก็เลยซื้อมาแล้วก็อันนี้ครีมทาผิวนี่หนูซื้อใช้แบบนี้ เหนียวดีคือหยังนี่พี่น้องเหนียวเหนียวนี่ครีมตัวนี้ แต่ใช้ดีเดะพอใช้ครีมตัวนี้แล้วเนี่ยบ่มีปัญหาผิวเลยค่ะผิวบ่แห้งผิวบ่คันผิวบ่เป็นตุ่มแบบเป็นผื่นน่ะจากที่เมื่อก่อนเราเป็นผิวเอเชียแม่นบ่ เราเป็นคนเอเชียแล้วมาอยู่เมืองนอกอากาศหนาวเนี่ยผิวมันสิแห้งต่อให้ทาครีมทาโลชั่นยามใดเราคือเราต้องทาตลอด ทาโลครีมทาโลชั่น ตลอดเพราะว่าผิวมันแห้งแต่พอเจอตัวนี้พี่น้องคะมื้อเดียวจบเลยรอบเดียวจบ บ่มีแห้งอีกเลยแต่พอพอเวลาทาเนี่ยต้อง ทาแบบโดนแหน่เพราะมันเหนียวเนาะอืมแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นน้ำซอสเอาไว้กินกับไอติมกินกับข้าวไอติมนะเขาเอิ้นหยังวะ ข้าวที่ที่มันเป็นข้าวไอติมนะพี่น้อง เอิ้นเอิ้นเอิ้นบ่ถูกเออเนี่ยใส่น้ำซอสอันนี้ราดลงไป จ้ะบ่มีหยังแล้วแล้วก็มีแตง แตงฝรั่งสองอันแล้วก็แครอท เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะของที่ซื้อมามีเท่านี้แหละพี่น้องอืมบ่ได้มีหยังหลาย เบิดมื้อนี้ซื้อของเบิดไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองโครนพี่น้องแพง มื้อนี้ซื้อของแพงมาก รอบนี้นะ ได้มาเท่านี้ละค่ะ อืม ค่ะนี่ก็ไปซื้อของมาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าไปซื้อหยังมาแหน่แต่ละอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ มาแชร์ๆให้กันเบิ่งเนาะค่ะ อืมได้มาเท่านี้แหละพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะมา คือเก่านั่นแหละมาให้เบิ่งว่าไปซื้อของหยังมาแหน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย